สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับมาจิลปีศาจหม้อนะครับ ระบบของการสุ่มหม้อของมาจิลนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนของหม้อผสมนะครับ โดยเรานำวัตถุดิบต่างๆ มาใส่หม้อเพื่อได้รับ ตั๋วสำหรับสุ่ม เสี่ยงโชค รวมถึงอุปกรณ์ ที่มีการสุ่มดังนี้นะครับ ซึ่งเกรดของอุปกรณ์ที่เราจะสุ่มได้ก็จะเป็นเกรดของวัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปนะครับ อย่างเช่น อันนี้จะเป็นเหรียญทองทองแดงนะครับ ก็จะได้ของตามนี้เลย ถ้าเรา เปลี่ยนเป็นเหรียญที่มี ขั้นสูงกว่านะครับ ตัวของ อุปกรณ์ที่สุ่มได้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งมันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆตามเกรดของวัตถุดิบที่เอามาใส่นะครับ และเมื่อเราได้ตั๋วสำหรับเสี่ยงโชคมานะครับ เราก็จะสามารถเสี่ยงโชคได้ โดยการใช้ตั๋ว สิบ ใบนะครับ สุ่มของตามนี้เลยนะครับ ซึ่งจะมีเวลาในการที่จะรีเซ็ตนะครับ พอเวลาหมดตัวของมาจิลก็จะหายไปนะครับ จากนั้น ถ้าจะให้มาจิลมาก็คือเราต้องให้เพื่อนๆรวมถึงตัวเราช่วยกันสุ่มหม้อนะครับ จะมีค่าความ เดือดอยู่นะครับ ถ้าเดือดจนถึงจุดหนึ่งมาจิลก็จะโผล่มานะครับ รวมถึงถ้าเวลาที่มาจิลรีเซ็ตเนี่ย เมื่อเวลาหมดลงจะมีกล่องสมบัติเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสามารถมาเปิดกล่องได้นะครับ เดี๋ยวอีก สามสิบ วิเดี๋ยวรอดูนะครับ รวมถึง วัตถุดิบ ที่เราจะได้รับนะครับ วัตถุดิบที่เราได้รับในการมาผสมนะครับ เหรียญพวกนี้เราสามารถหาได้จากการฟาร์ม monster ที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ Chaos Field นะครับ จะเป็น monster ที่อยู่ตาม World Map ปกติเลยนะครับ เป็น monster ที่อยู่ตาม field ต่างๆ จะ drop เหรียญมาสำหรับสุ่มนะครับ อันนี้ก็คือเวลาที่มัน reset แล้วนะครับ เราก็จะสามารถเก็บของได้เลยนะครับ ก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับ เราก็สามารถเปิดหีบได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งเหมือนว่าจะมีจำนวนจำกัดในการได้รับต่อวันด้วยนะครับ ซึ่งนอกจากการฟาร์มใน map แล้วนะครับ ยังมีวิธีการได้รับเหรียญสำหรับการสุ่ม คือการที่เรามาทำลายไหหรือทำลายกล่องที่อยู่ตาม map นะครับ ไม่ว่าจะเป็น map ไหนก็ตาม ซึ่งการทำลายของพวกนี้จากที่ผมได้ทดลองมาจะได้รับประมาณ สามสิบ เหรียญต่อ หนึ่ง วันนะครับ ซึ่งจะ reset ในเวลาบ่ายโมงของทุกๆวันนะครับ ซึ่งนอกจากเหรียญที่ได้รับแล้วนะครับ ยังมีโอกาสที่จะได้รับ costume ด้วยนะครับ ซึ่งจะสุ่มสายนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงสาย แต่ว่าเราสามารถไป trade ในตลาดกับเพื่อนๆได้นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ